ไอลอครับชวนส่งกำลังใจผูกโบขาวในวันที่ศาลอ่านคำพิพากษาคดีมาตรา 112 นะครับนี่คุณผู้ชมครับตุลาคมเดือดนะครับผมมาตรา 112 มีนัดพิพากษา 15 คดีชวนทุกคนส่งกำลังใจนะครับผมผูกโบขาวที่ข้อมือทุกวันที่มีนัดอ่านคำพิพากษาเพื่อสื่อสารกับคนรอบข้างว่าวันนี้อาจจะมีคนต้องเข้าเรือนจำเพิ่ม อีกการหนึ่งก็คือไปศาลนะครับเพื่อร่วมเป็นสักขีพยานฟังการอ่านคำพิพากษาเพื่อให้พวกเขารู้ว่ามีคนสนใจและใส่ใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมไอลอนะครับคุณผู้ชมระบุว่าในเดือนตุลาคมปี 66 เนี่ยมีนัดฟังคำพิพากษาคดีมาตรา 112 มากถึง 15 คดีนะครับ ไม่เคยมีช่วงไหนที่มีนัดติดๆกันมากขนาดนี้มาก่อนนะไอลอบอกว่าในช่วง 1-2 เดือนก่อนหน้านี้นะครับเมื่อศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาแล้วแม้คดียังไม่ถึงที่สุดแต่อัตราส่วนของคนที่ได้รับการประกันตัวก็น้อยลงมากและทำให้จำนวนผู้ต้องขังในคดีจากการแสดงออกทางการเมืองเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนับถึงต้นเดือนตุลาคมเนี่ยมีอย่างน้อยนะฮะ35 คนแม้สังคมไทยจะพยายามกลับเข้าสู่ระบบประชาธิปไตยหลังการเลือกตั้งแล้วแต่ดูเหมือนสถานการณ์คดีความจะเดินทางกลับด้านครับ
อืม
ทางไอลอนะครับจึงขอชวนให้ทุกคนทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อเป็นการให้กำลังใจและให้ผู้ที่ถูกดำเนินคดียังทราบว่าพวกเขาไม่ได้โดดเดี่ยวและไม่ได้กำลังถูกลืมเลือนนะครับ